มาค่ะพี่น้องเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับน้ำตาไหลนะคะเป็นหยังจังบอกว่าแบบนั้น หลังจากที่ได้เห็นคลิปนี้ของทางด้านโฟกัสสุพนัทค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าสำหรับในตอนนี้กลายเป็นแชมป์ศึกวันดวลเพลงสิบสมัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วกะครึ่งหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะสำหรับก่อนหน้านี้ค่ะพี่น้องในฝั่งของทางด้านครูสลาเพิ่นก็บอกว่านี่ล่ะรอดูอยู่นะนะคะรอดูอยู่นะว่าหนูจะทำได้ไหมสำหรับแชมป์ยี่สิบสมัยนะคะเพิ่นก็ได้มีการบอกกับทางด้านโฟกัสสุพนัทถ้าครูสลาได้มีการพูดแบบนี้กับใครนั่นหมายถึงว่าเพิ่นได้เร่งเพิ่นได้เอิ้นว่าให้ความสนใจกับบุคคลบุคคลนั้นแล้วก็ดีใจกับทางด้านโฟกัสสุพนัทด้วยที่ตอนนี้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วสิบสมัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องอีกเพียงแค่สิบสมัยเท่านั้นโฟกัสสุพนัทจะทำได้ไหมแต่ว่าคันในความคิดของแอดมินค่ะพี่น้องแอดมินก็มองว่ายังไงก็เกินยี่สิบสมัยอันนี้คือจากที่ได้เห็นได้เบิ่งได้ติดตามเพิ่นมาได้ค่ะพี่น้องเสียงเพิ่นดีแห้งสำหรับทางด้านโฟกัสสุพนัทคันสิว่าไปนี่นะคะเพิ่นเป็นน้องแอดมินเนี่ยค่ะพี่น้องโอ้เป็นน้องแอดมินแต่ว่าทรงคือจังอายทรงคือจังพีเนี่ยล่ะเพิ่นเรียนอยู่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเอกหมอลำค่ะพี่น้องเรียนสาขาเดียวกันคณะเดียวกันกับทางด้านแอมชนทิชาซึ่งก็เป็นหมู่กันเรียนห้องเดียวกันเนี่ยล่ะนะคะก็รู้จักกันเอาโหลดละค่ะพี่น้องแล้วนี่ละจะเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ในวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าที่ผ่านมาค่ะพี่น้องในวันศุกร์นะคะเพิ่นก็มีนี่ล่ะรายการดวลเพลงชิงทุนเนาะพี่น้องเนาะทางด้านแอมชนทิชาก็ได้มีการไปเป็นศิลปินรับเชิญนะคะในรายการรายการนี้แล้วก็บังเอิญว่าได้มาพ้อกับหมู่นะคะทางด้านแอมชนทิชาก็ได้มีการเว้าให้กำลังใจหมู่นี่แหละค่ะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าหมู่นี่เป็นคนขี้อายนะคะหมู่เป็นคนขี้อายหมู่นี่ก็คือแบบจากที่เบิ่งนี่เพิ่นเพิ่นเสียงดีเพิ่นเสียงหวานอยู่แล้วแล้วก็ดีใจที่ได้เห็นหมู่กล้าที่สิออกมาแข่งขันนะคะนี่คือคำเว้าของทางด้านแอมชนทิชาเพิ่นก็บอกว่าสู้ต่อไปเก่งอยู่แล้วเพิ่นว่าจังซี่นี่ล่ะเป็นจังใดเพื่อนให้กำลังใจเพื่อนแล้วเชื่อว่าสำหรับทางด้านโฟกัสสุพนัทบ่แน่อาจอนาคตทางหน้าค่ะพี่น้องถ้าครูสลาได้พูดแบบนี้พูดแบบไหนพูดบอกว่าครูจะรอดูว่าหนูจะทำได้ไหมแชมป์ยี่สิบสมัยถ้าครูสลาได้ว่าแบบนี้อนาคตทางหน้าบ่แน่ครูสลาอาจจะแบบนี่ล่ะนะคะอาจจะทำให้โฟกัสสุพนัทแบบดังปังไปคือกันกับอาจจะดังคือจังแอมชนทิชาก็เป็นไปได้แม่นบ่สนาวหมู่เจ้าว่านะคะเอาส่งเราคืออยู่เด้สำหรับทางด้านโฟกัสสุพนัทส่งคือหน้าตาได้เสียงกระมวลนะคะนี่ล่ะโอ้ถือว่า perfect เรามาดูรอดูในสัปดาห์หน้าค่ะพี่น้องว่าสำหรับแชมป์สิบเอ็ดสมัยเราสิเอามาเป็นของเจ้าของได้บ่เฮาก็รอเบิ่งรอติดตามเรียกได้ว่าสำหรับในตอนนี้ค่ะพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับของโฟกัสสุพนัทนี่หลายแห้งนะคะเอานี่แหละบ่มาหลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้เข้าเนื้อหาจักเที่ยนึงนะคะอย่างที่ ได้ขึ้นคลิปประกอบให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้เบิ่งนี่ล่ะนะคะก็เป็นคลิปที่ทางด้านโฟกัสเพิ่นได้มีการถ่ายบรรยากาศอยู่บ้านลาวนั่นล่ะถ่ายคุณยายถ่ายคุณแม่จังซี่แหมค่ะพี่น้องโอ้ยบรรยากาศนี่คือแบบดีแฮงเฮาได้เห็นแบบนี้แล้วโอ้ยเชื่อว่าหลายคนนี่ถึงกับน้ำตาไหล ยิ่งเฉพาะตอนที่มีการกอดกับคุณยายเชื่อว่าคุณยายนี่ต้องภูมิใจในตัวหลานคนนี้แฮงค่ะพี่น้องหลานชายคนนี้เป็นหลานชายที่สุดกตัญญูมากๆเนาะพี่น้องเนาะเอามาเว้าถึงท่านนั้นโฟกัสสุพนัทอีกจักหน่อยนะคะเป็นจังใดแน่สำหรับเรื่องราวของเพิ่นนะคะเพิ่นก็เป็นหนุ่มจากมหาวิทยาจาก สารคามเพิ่นเป็นผู้บ่าวทางสารคามพุ่นละแล้วก็ไปเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามตอนนี้ว่ากันมาคาดว่าอยู่ปีสองนะคะคาดว่าอยู่ปีสองเป็นหมู่แอมชนทิชานี่ล่ะนะคะเสียงเพิ่นดีแฮงไอ้มินได้มีการเข้าไปส่องเบิ่งในโปรไฟล์ของเพิ่นแล้วบ่ว่าสิลง รูปหยังหรือว่าลงเพลงหยังโอ้ยเรียกได้ว่ามีคนให้ความสนใจเยอะมากๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะ สำหรับโฟกัสสุพนัทนะคะสาเหตุหลักๆที่เพิ่นได้มารายการดวลเพลงชิงทุนเพิ่นมาย้อนหยังหลักๆเลยคือเพิ่นอยากมีทุนไปเรียนต่อนะคะอยากมีทุนไปเรียนต่อเนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่อยากกู้วันเถาะนะคะทุกมื้อนี้เพิ่นก็มีให้กู้เรียนมีให้ยืมเรียนแล้วล่าสุดทางด้านโฟกัสสุพนัทเพิ่นก็เป็นแชมป์มาเรื่อยๆเพิ่นก็มีเงินสะสมเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะสะสมไปเรื่อยๆจนอ่านี่ล่ะเพิ่นได้จนจนครบแล้วล่ะนะคะจนครบแล้วล่ะจนเพิ่นได้บอกกับคุณแม่หรือว่าคุณยายนี่ล่ะค่ะพี่น้องว่า บ่ต้องกู้เรียนแล้วเด้อนะคะนี่ล่ะผมมีเงินเรียนแล้วจังซี่แหมเป็นจังไดคะพี่น้องโอ้ยสำหรับประโยคนี้เชื่อว่าเฮ็ดให้หลายคนนี่คือแบบน้ำตาแตกเป็นเป็นแบบ คนกตัญญูแฮงเนาะพี่น้องเนาะเป็นคนที่กตัญญูแฮง นะคะนี่ล่ะเมื่อรู้ว่าตัวเองไม่มีทุนเรียนก็เลือกที่จะออกมาสู้พอรู้ว่าตัวเองเคยก็มีแบบ เอิ้นว่าจังได๋ล่ะเสียงเสียงเป็นอ่าสามารถแบบ ไปแข่งขันได้วันเถาะนะคะแล้วออกมาแข่งขันกล้าตัดสินใจออกมาแข่งขัน แล้วก็ได้อีหลีได้เงินสะสมมาเรื่อยจนกลายเป็นทุนเรียนในที่สุด แล้วความฝันต่อไปก็คืออยากสิมีบ้านหลังงามๆให้ยายให้แม่อยู่จังซี่แหมให้พ่ออยู่ก็ว่ากันไปนะคะแล้วนี่แหละสำหรับความฝันที่บอกว่าอยากมีบ้านเล็กๆนะคะหลังเล็กๆสวยๆงามๆให้พ่อกับแม่อยู่จะเป็นไปได้ไหมเนาะพี่น้องเนาะก็นี่ล่ะขึ้นอยู่ที่ว่าเพิ่นสิแบบ เอาชนะได้ได้บ่แต่ว่าคันห่าได้พอยี่สิบสมัยคือจั่งที่ครูสลาเพิ่นว่าเดะโอ้ยรับรองว่าได้เฮ็ดฮอดบ้านพู้นล่ะ เนาะพี่น้องเนาะได้บ้านแท้ๆนะคะนี่ล่ะถ้าครูสลาพูดแบบนี้โอกาสที่เพิ่นจะได้ยี่สิบสมัยมีเยอะมากๆยากมากๆเลยค่ะพี่น้องการที่ครูสลาเพิ่นสิแบบเว้าแบบนี้มันบ่สนาวการที่เพิ่นได้เว้าแบบนี้ก็ผู้ใดแสดงว่าบุคคลบุคคลนั้นต้องมีอะไรที่พิเศษอย่างแน่นอนนะคะแล้วนี่ล่ะบ่แน่อนาคตทางหน้าเฮาอาจจะได้เห็นศิลปินที่ชื่อว่าโฟกัสสุพนัทก็เป็นไปได้หลายคนบอกว่าบ่แน่อาจจะไปอยู่ทางแกรมมี่โกลด์นะคะเอาก็รอเบิ่งอนาคตทางหน้าอู้ตอนนี้มีแม่ยกมี เอฟ ซี แฟนคลับ ติดตามเพิ่นหลายวันเถาะหน้าตาเพิ่นก็ดี เสียงเพิ่นก็ดีอีกต่างหากเสียงดีอีหลีเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้ญ้อง แม่นสิร้องเพลงใดก็ม่วนไปเบิดจั่งซี้แหมรู้สึกว่าเสียงแบบมีเสน่ห์นะคะบ่ต้องปรุงแต่งเป็นธรรมชาตินะคะครูสลาบอกว่าเหลือแค่ inner เท่านั้นล่ะเหลือแค่ inner เท่านั้นแต่ทุกอย่างคือ perfect แล้วเพิ่นก็สิคอยบอกคอยติคอยแนะนำก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าคันได้ครูสลามาติมาแนะนำโอ้ยรับรองอนาคตทางหน้าเป็นศิลปินแบบได้แบบ perfect เลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะเอาตอนนี้ก็คือมีคนติดตามเพิ่นหลายแฮงเนาะพี่น้องเนาะแล้วสำหรับคลิปที่ได้ประกอบให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าเชื่อว่ามีหลายคนถึงกับน้ำตาไหลคนอะไรจะกตัญญูขนาดนั้นแม่นบ่สนาวคลิปที่นี่ล่ะเพิ่นได้มีการกอดกับคุณยายโอ้แอดมินได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าคุณยายเพิ่นต้องภูมิใจในตัวหลานคนนี้มากๆเลยแอดมินว่าจั่งซั้นแล้วก็คิดว่าต้องเป็นแบบนั้นเชื่อว่าทุกคนในครอบครัวของโฟกัสสุพนัทต่างก็ภูมิใจในตัวเพิ่นที่เพิ่นแบบว่าสามารถมีทุนเรียนโดยที่บ่ต้องยืมได้นะคะสามารถหาโดยโดยลำแข้งเจ้าของได้จั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ตามนั้นนะคะพี่น้องก็ดีใจกับเพิ่นนำสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ